สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาอัปเดตข่าวด่วนอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเวลาประมาณเกือบบ่ายโมงของวันนี้นะครับธนาคารกรุงไทยได้มีการชี้แจงออกมาว่า ปิดปรับปรุงระบบไม่รู้ระบบอะไรนักหนานะครับก็เอาเป็นว่าปิดการใช้งานเงินในส่วนของโครงการเราชนะนะครับที่วันนี้เพิ่งจะเป็นวันแรกของการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหลายท่านเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ในเว็บไซต์ www.raochana.com ปรากฏตารางการโอนเงินช่องสถานะการโอนเงินนี่คือบอกว่าได้รับแล้วนะครับแต่เมื่อเอาบัตรไปสแกนจ่ายในร้านต่างๆกลับปรากฏว่ายอดเงินเป็นศูนย์ครับ ก็ออกมาแก้ตัวตามเคยนะครับกรุงไทยก่อนหน้านี้ไปออกทีวีให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวบอกว่าระบบพร้อมนะครับเซตระบบเพื่อที่จะรองรับการใช้งานของโครงการเยียวยาต่างๆของภาครัฐอย่างดีท้ายที่สุดแล้วเกิดปัญหานะครับ พี่น้องประชาชนหลายคนเนี่ยที่พอเข้าใจระบบของรัฐก็รอดไปนะครับแต่ว่าหลายท่านมีความจำเป็นจะต้องเหมารถเช่ารถเดินทางไปในพื้นที่ที่มันมีร้านค้าในการใช้จ่ายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลับฟาวครับเนื่องจากว่ามันไม่มียอดเงินทำยังไงล่ะครับ ใครรับผิดชอบครับ รัฐบาลต้องไปคุยกับธนาคารกรุงไทยอีกนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันมีปัญหาแบบนี้แล้วเดี๋ยวไอ้เรื่องแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยก็จะเกิดปัญหาต่างๆตามมาอีกนะครับ การใช้สิทธิ์คนละครึ่งเดิม15ล้านคนก็มีปัญหาแทบจะทุกวันเดี๋ยวล่มเดี๋ยวส่วนของแอปถุงเงินร้านค้าเงินไม่เข้าตามกำหนดนู่นนี่นั่นสารพัดและนี่เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่ครับ คนที่จะใช้แอปเป๋าตังนะครับเพิ่มมาจากโครงการเราชนะ ตัดยอดจาก31ล้านคนนะครับตัดกลุ่มมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทิ้งไปเนี่ยเหลือประมาณ17ล้าน17ล้านคนเนี่ยจะต้องใช้แอปเป๋าตังรวมกับโครงการคนละครึ่ง ก็รวมๆแล้วอาจจะประมาณทั้ง20กว่าล้านคนนะครับเพราะว่าบางคนก็ มีแอปเป๋าตังอยู่ก่อนแล้วบางคนก็ติดตั้งใหม่แล้วไหนจะไปรวมกับ กลุ่มมาตรา33นะครับที่จะได้รับสิทธิ์แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะได้รับการโอนเงินผ่านแอปเป๋าตังอีกประมาณ 8-9 ล้านคน รวมๆแล้วเนี่ยคนที่จะใช้แอปเป๋าตังเนี่ยร่วมๆ30ล้านคนนะครับหรืออย่างขี้ริ้วขี้เหร่เนี่ยก็มาน่าจะมีประมาณทั้ง25ล้านคนแล้วถ้าระบบของกรุงไทยยังเป็นแบบนี้เนี่ยประชาชนเขาเดือดร้อนนะครับ ปัญหาของพวกท่านอาจจะบอกว่าก็ไม่จำเป็นต้องใช้วันนี้ก็ใช่ครับบางคนเขาไม่จำเป็นต้องใช้วันนี้แต่บางคนเขาจำเป็นต้องใช้ ก็ย้อนกลับไปที่เรื่องเดิมที่ผมบอกว่าภาครัฐพยายามที่จะนำสังคมไทยให้เดินหน้าไปสู่สังคมไร้เงินสด แต่การให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนตามพื้นที่ธุรกันดารตามพื้นที่ห่างไกลความเจริญเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐทำกันดีมากพอแล้วหรือยังครับทุกวันนี้ผมยังเห็นการเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไปกดเงินสด กับผู้นำ ไม่ใช่ผู้นำไปกดเงินสดกับกลุ่มนายทุนที่เขามีเงินทุนเก็บ เพื่อที่จะเอาเงินสดออกมาใช้นะครับยอมเสียดอกร้อยละ10ร้อยละ20ร้อยละ15ก็ว่ากันไป และนี่มันผิดวัตถุประสงค์ของรัฐบาลแล้วรัฐบาลแก้ไขยังไงครับ พวกคุณไม่มีปัญญาครับแก้ไขอะไรไม่ได้เบี้ยคนแก่ ก็มีเรื่องแบบนี้ดอกร้อยละ10ดอกร้อยละ20ก็เอาเงินจากภาครัฐนั่นแหละ มันคือการให้สวัสดิการลงมาถึงประชาชน นโยบายของพวกคุณดีครับแต่ภาคปฏิบัติการตรวจสอบ การเร่งรัดเจ้าหน้าที่รัฐบางคนยังเอ้อระเหยลอยชายทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม คือผมนึกว่าผมจะไม่ได้ทำคลิป บ่นอะไรการทำงานของภาครัฐอีกแล้วและนี่กรุงไทยก็มีปัญหาอีก นะครับสรุปตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่า สิทธิ์ของโครงการเราชนะที่โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้วันแรก จะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่นะครับ บางพื้นที่ใช้ได้ตั้งแต่เช้านะครับใช้คำว่าบางพื้นที่แต่คนแทบจะทั่วทุกภูมิภาคของไทยน่าจะเป็นหลายล้านคนแหละ นะใช้ไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นครับ ก็หวังว่าจะเสร็จภายในวันนี้แล้วพรุ่งนี้เริ่มใช้สิทธิ์ได้เพราะว่าเงิน ภายใต้โครงการเราชนะเขาไม่ได้จำกัดการใช้นะครับใช้ได้ทุกวันหรือไม่ใช้ก็ได้สะสมเอาไว้ใช้ทีเดียวก็ได้นะครับ 5,400 5,600 บริหารจัดการกันเองวันนี้ผมมารายงานเรื่อง ระบบของธนาคารกรุงไทยมีปัญหาแล้วปิดปรับปรุงชั่วคราวก็เท่ากับว่าท่านจะไปรูดไปซื้อสินค้าอะไรไม่ได้นะสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห่วยแตกจริงๆ เป็นกำลังใจทุกท่านครับเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไง Anews Time จะนำมารายงานให้ทราบต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ